สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับผม Fewfox เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำแนวทางในการเล่นแผนเบ้ซ้าย แล้วก็แนวทางในการอัพของผมทุกตัวเลยนะครับสำหรับวันนี้ครับโอเค ก่อนจะรับชมก็ฝากกดไลค์ฝากกด subscribe คนละทีกันด้วยนะครับทุกคน เรามาเริ่มต้นกันที่ผู้รักษาประตูครับผมใช้เป็นอีเกคาซิยะร่างเก่าครับเพราะว่าไม่ได้เปิดแพ็คครับผมร่างนี้ก็ประมาณนี้ครับเล่นไป1,500กว่าตานะทุกคนดู แนวทางในการอัพของผมก็ประมาณนี้เลยนะทุกคนค่าพลังก็จะได้มาจะเน้น reflex เยอะๆนะครับผมปฏิกิริยานะครับ ประมาณนี้นะ โอเค ตัวต่อไปขอเริ่มต้นแบ็คขวาครับผมของผมจะเป็นลียงตูรามครับ ตัวนี้ก็มีความแข็งมีความเร็วครับทุกคนเกมรับก็ดีครับ แนวทางในการอัพของผมก็ประมาณนี้แหละครับทุกคนนี่กองหลังของผมก็จะเป็น off style นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นโรนัลด์อาราโคร่าง bug ในตำนานครับทุกคนโอ้โห ตัวนี้ตัวหลักยาวๆนะครับ เล่นไป 2,700 กว่าตานะครับทุกคนนี่ แนวทางในการอัพก็ประมาณนี้นะ ตัวนี้บอกเลยว่าใครที่มีก็คือมันเก่งจัดเลยอะ่ะ คือเวอร์จริงๆครับตัวนี้นะ มาต่อกันที่กองหลังครับเวอร์จิลฟานไดครับร่างนี้ผมจะอัพ speed ไปถึง 90 เลยนะครับทุกคนถือว่าวิ่งโคตรไวครับตัวนี้นี่ครับนี่ครับทุกคน แนวทางในการอัพก็ประมาณนี้เลยนะครับ ทุกคนนี่ ก็ถือว่าเป็นตัวที่มีความเร็วครับ เกมรับก็ถือว่าดีเลยทุกคนลูกอากาศก็เก็บได้หมดนะ มาโอเคครับแบ็กซ้ายถ้าจะให้ดีแนะนำเป็นมี skill edge crossing นะตัวนี้มันไม่มีนะครับอัลฟองโซเดวิสร่างเก่าแล้วครับทุกคนนี่เห็นไหมถ้าจะให้ดีต้องมี speed ต้นเยอะจะจัดแหละ ใครก็ตามครับ speed ต้น speed ปลายนะทุกคนนี่ แล้วก็เปิดบอลดีนิดนึงครับ ถ้าใครมีโรเบโตคาร์ลอสก็แนะนำโรเบโตคาร์ลอสดีกว่านะทุกคน ตัวนี้ก็ speed ไว แต่เปิดบอลก็กลางๆนะ โอเค ก็จะประมาณนี้ครับ ส่วนกองกลางตัวรับเป็นสไตล์ anchor man นะทุกคน เป็นจิเบโตซิลวาครับ ก็ผมไม่ได้เปิดเวียร่าไงตอนนั้นอะก็เลยใช้ตัวนี้ไปก่อน ก็ถือว่าดีนะคนร่างนี้ก็อัพประมาณนี้นะ เป็นตัวที่ดักบอลดีมากๆเลยอะเกมรับก็ดีครับ ส่วนกองกลางอีกตัวนึงจะใช้เป็นสไตล์ box to box ครับเอ็นโกโลกองเต้ร่างนี้โคตรดีครับของฟรีนะ เกมรับคือดีจัดเลยอะตัวเล็กก็จริงครับ แต่ว่าเกมรับดีมากๆเลยวิ่งเร็วนะการอัพก็ประมาณนี้ทุกคนดูเกมรับดิโคตรเวอร์อะเกินไป โอเคเรามาต่อกันที่แบ็กซ้ายกันบ้างครับ เอ้ยไม่ใช่ดิ ปีกซ้ายต่ำกันบ้างครับผมจะใช้เป็นดีมาโคนะครับผมทุกคนร่างนี้ก็เป็นสไตล์cross specialist นะทุกคน โอเค การอัพก็ไม่มีนะครับทุกคนเพราะว่าเป็นการ์ดเขียวอันเก่านะ ก็จะประมาณนี้ตัวนี้ก็ ถ้าใครไม่มีก็จะแนะนำเป็นฟิลิปคอตติกก็ได้ครับตัวนี้นะ นี่ครับ ของตัวนี้นะ โอเค ตัวต่อไปครับตัวนี้คือลูกรักคนใหม่ของผมนะครับผมเซอร์จินโยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวแจกฟรีอีกหนึ่งตัวครับในจุดโทษนะครับทุกคนนี่ เรามาดูแนวทางในการอัพของผมครับประมาณนี้ครับ ผมจะเน้นไปแบบเปิดบอลดีๆแม่นๆเลยแต่ว่าลูก curl น้อยไปหน่อยครับทุกคนตัวนี้นะ แต่ยังไงก็ตัวฟรีคนมีสกิล edge crossing นะทุกคน ผมจะแนะนำสองตำแหน่งเนี้ยเอ้ยสามตำแหน่งเนี้ย แนะนำให้มีสกิล edge crossing ทุกตัวยิ่งดีนะทุกคนนี่นะสามตำแหน่งนะครับตัวนี้นะ โอเค แล้วมาต่อกันที่กองหน้าต่ำของเราครับ ผมจะใช้เป็นสไตล์ Deep Lying Forward ครับ อย่างเปเล่นะครับทุกคน เปเล่นี่บอกเลยว่าจ่ายท่ายากก็ได้ครับ ยิงท่ายากก็ได้นะคน แบบบางทีเราฝากให้แกแล้วแกก็ส่งบอลแบบเวอร์ๆให้เห็นนะทุกคนนี่ แนะนำสไตล์ Deep Lying Forward ครับ ไม่ก็แนะนำสไตล์เป็น Hole Player ก็ได้นะครับผมตำแหน่งนี้นะ อาจจะปรับเป็น SS นะครับทุกคนมากันที่ราชาเปิดโหม่งอย่างแท้จริงครับ Super Bullet Header Underscore นะครับทุกคนเอ้ยไม่ใช่อะไรนะโอเค ตัวนี้ก็มาดูแนวทางในการอัพของผมครับนี่ โอ้โห ดูดีทุกคนเวอร์แค่ไหนดู ลงไป 44 นัด ซัดไปเอ้ยโหม่งไป 64 ลูกทุกคนมันเวอร์จริงครับทุกคนตัวเนี้ย คือเล่นทีไรคือมันกันยากรู้ว่ามันจะประกบแหละทุกคนแต่ว่าไม่ใช่ว่าจะกันได้นะทุกคนตัวเนี้ย มาพูดเยอะละเรามาดูแนวทางในการอัพกันบ้างครับนี่ แล้วนี่ก็คือแนวทางในการอัพของยานโคเลอร์ของเรานะครับ ทุกคนนี่ประมาณนี้นะ ก็จะได้ค่าพลังสวยๆแบบนี้เลยครับ ก็คือเอาไว้เปิดโหม่งอย่างเดียวตัวเนี้ยดูค่าพลังครับเดี๋ยวให้ดูค่าพลังนะ เปิดโหม่งอย่างเดียวทุกคนนี่ครับ การหาช่อง 90 ครับ โอ้โหการจบสกอร์ 95โหม่ง 102 นะ สปีดไม่เร็วนะทุกคน แล้วก็ kicking power 92 นะ jump 97 แล้วก็ความแข็งแกร่งของร่างกาย 102 อ่ะ โอ้โห ดูดี ตึงแค่ไหนอ่ะ ส่วน boost ก็จะใส่เป็น Aerial นะครับ โอเค ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันในเกมครับว่าจะตึงจะบั๊กขนาดไหนครับทุกคน โอเค ไปดูกันเลยครับ โอเคครับทุกคน ตอนนี้เราก็จับคู่มาเจอเรียบร้อยนะครับทุกคนนี่ นี่ก็คือทีมของเรานะทุกคนนี่ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูทีมของฝั่งตรงข้ามว่าเป็นยังไงบ้างครับ โอ้โห เจอแกเรตเบลครับ แล้วก็มีคาสกุต้าเวอร์จิลฟันไดล่างเอเรียลฟอร์สครับ แล้วก็กองหลังตัวใหม่นะครับทุกคน โอ้โห เราจะเปิดได้ไหมครับเกมนี้ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันในเกมกันทุกคนมา เริ่มต้นก็ไม่มีอะไรมากครับทุกคน ก็พยายามเล่นข้างซ้ายนั่นแหละครับผม เพราะว่าเราเป็นแผนเบ้ซ้ายไง มีอะไรมากครับจากวันนี้ครับดีมาโค ดีมาโคมาเสิร์ฟมาที่เซอร์จินโยเปิดมาอีกครั้งนึงแล้วทักทายไปก่อนครับทุกคนตัวนี้ยังไม่ได้ครับจังหวะนี้ครับ มารินี่เคลียร์ขึ้นมาก่อน โอเคครับ พยายามเล่นใจเย็นครับทุกคนอย่าแบบใจร้อนนะ ไม่มีอะไรมากครับจ่ายไปด้านซ้ายอย่างเดียวครับทุกคนดูจังหวะนี้ครับดีมาโคจ่ายมาเซอร์จินโยเปิดโค้งๆมาจังหวะนี้ยันโคเลอร์โขกโอ้โหเรียบร้อยครับทุกคนขึ้นนำก่อนแล้วครับผมทักทายนะ โอ้แนะนำสกิล edge crossing นี่คือแบบต้องมีครับทุกคนถ้าใครจะเล่นแผนเปิดโหม่งนะทุกคนคือเปิดธรรมดานี่แหละครับไม่ต้องไปเปิด stunning ก็ได้ครับทุกคน ถ้าเราเปิด stunning อ่ะมันจะช้าครับจังหวะนะ บางทีก็ศัตรูคู่แข่งเรามันจะเข้ามาดักบอลทันครับ หรือว่าเข้ามาแย่งบอลทันนะ ต้องค่อยๆเล่นนะครับทุกคนเอาดักบอลได้ครับจังหวะนี้ดิมาโคมาที่เซอร์จินโยอีกแล้วครับทุกคนมาจังหวะนี้ อัลฟอนโซ เดวิสครับแต่ว่าเจอคอร์โกต้าล่างนี้ก็ถือว่าตึงมือเหมือนกันครับทุกคนโอเค อัลฟอนโซ เดวิสจะทุ่มแล้วครับจังหวะนี้นะ มา แล้วทุ่มให้ใครครับ ทุ่มให้กับดีมาโคทำชิ่งกันมา เดวิดครับ จ่ายมาให้กับดีมาโคแล้วเปิดงามๆมาย้อยมาเรียบร้อยแล้วครับทุกคนโอ้โหยันโคเลอร์ครับ คือถ้าใครที่ไม่ประกบนะ ผมบอกเลยว่าถ้าใครเจอแผนเบ้ซ้าย ไม่ประกบครับ เล่นแบบยากมากๆเลยอะถ้าใครเจอแล้วคือแบบดักทางไม่เป็นอะไรอย่างนี้นะ คือแบบจะ easy มากๆเลยทุกคนแบบวันนี้ก็ผมมาเจอแบบเขาดักทางไม่ค่อยเป็นด้วยแหละครับ เราเล่นง่ายขึ้นเยอะนะครับดูอย่างนี้นะ ถ้าเจอคนเล่นดักเป็นครับ มันจะเล่นยากครับทุกคน ก็คือเขาจะปรับเป็น man marking มาใส่ตัวที่เราจะเปิดนะครับทุกคนจะทำให้เราเล่นยากมากขึ้นเลยนะครับทุกคนคือแบบ เล่นยากมากๆครับ แต่ว่าไม่ใช่ว่าเราจะเล่นไม่ได้นะทุกคนมันจะมีช่องอยู่แหละ แต่อาจจะนานๆทีอ่ะทุกคนเอาแล้วจังหวะนี้โดนครับทุกคนเกเรตเบลครับโอ้โหเจอ edge crossing ของพาเวลเนตเวดแล้วครับจังหวะนี้นะ แล้วตีไข่แตกมา2ประตูต่อ1แล้วครับจังหวะนี้นะครับทางด้านของเกเรตเบลพยาวานอนเรานะดีมาโคเนตเวดครับ ผมเสียดายไม่ได้เปิดเนตเวดนะทุกคนเนตเวดนี่คือเป็นตัวอีกหนึ่งตัวที่เปิดได้2เท้าครับมาอีกแล้วเนตเวดจิบิโตซิวาจ่ายบอลได้ครับ สวยขึ้นไปแล้วจังหวะนี้ยังไงขึ้นมาแล้วเซอร์จินโญ่ลูกรักของเราเซอร์จินโญ่ครับเอาแล้วไม่เข้าบอลอย่างนี้เปิดสบายเลยครับทุกคนดูดิคือเรียบร้อยครับทุกคนไม่เข้าบอลจะทำให้เราเปิดบอลได้ง่ายสบายๆนะ แถมเขาไม่ man marking กองหลังเราด้วยไง ถ้าเอาฟานไดค์ man marking ก็อาจจะทำได้ดีกว่านี้นะครับทุกคนการป้องกันนะ มาดิมาโคอีกแล้ว โอเคครับ เปเล่ดักบอลมาแกเรตเบลโอ้โหแต่ว่าเราโค้ร่างเรามัน bug จริงๆครับร่างนี้นะ โอเคเรามาดูกันต่อครับจังหวะนี้ยังไงเอาแต่ว่าออกไปครับบอลจังหวะนี้นะ มาที่พาเวเนตเวดคือพยายามต่อบอลกันใจเย็นครับทุกคนไม่ต้องรีบร้อนอะไรมากนะทำทางแบบพยายามจ่ายแล้วทำทางไปอย่างเงี้ยมันจะเล่นง่ายขึ้นนะ แล้วการดักบอลนี่คือสำคัญทุกคนเกมรับนะ อย่าเข้าบอลพรวดนะ ถ้าเข้าบอลพรวดเมื่อไหร่นี่หลุดแน่นอนครับ พยายามอย่าให้กองหลังเราเข้าบอลนะทุกคน ถ้าเราแบบเข้าพรวดเมื่อไหร่นี่คือแนวรับเราหลุดกระเจิงแน่นอนครับทำให้เราเกมรับเราเสียไปเลยนะ ดูจังหวะนี้ครับดีมาโคเป็นอีกหนึ่งตัวที่เก่งมากๆนะครับทุกคนสำหรับสายเปิดโหม่งนะ โอ้แต่ว่าจังหวะนี้จ่ายย้อนมาครับ ชิบหายละอุ้ยเกือบโดนนะเนตเวดครับ จ่ายมาถึงไหมจังหวะนี้เปเล่อู้แต่ว่าคาซิยะเราออกมาตักบอลไว้ได้ครับจังหวะนี้สวยเลย ส่วนครับ skill low punch มันดีอย่างหนึ่งครับนี่ทุกคนไหมจ่ายบอลมามันจะพุ่งบอลจะพุ่งเร็วมาเลยนะ แล้วโอ้โหตรงกลางแล้วก็กองเต้เป็นหนึ่งตัวที่แบบเก่งมากๆทุกคนสำหรับของฟรีนะผมบอกเลย เซอร์จินโญ่กับกองเต้คือแบบชอบมากๆเลย แล้วดูจังหวะนี้เปิดมาโอ้โหเรียบร้อยกองหลังตัวใหม่คือมันประกบเราไม่อยู่แล้วครับทุกคนห่างกัน10กว่าเซนติเมตรนะครับทุกคนสำหรับความสูงนะคือมัน กระโดดไม่ถึงอยู่แล้วครับ โอ้โหมันเกินไปว่ะ คือแนะนำถ้าเจอแผนเปิดโหม่งเนี้ยแนะนำให้ดักบอลนะครับทุกคนดักบอลแล้วก็พยายามดักซ้ายนะทุกคน อันนี้คือเขาไม่ดักเลยนะ เห็นไหมดู มีฟันไดแล้วก็กองหลังตัวใหม่แล้วครับทุกคนโอเคครับเรามาดูต่อกันครึ่งหลังครับว่าจะเป็นยังไงต่อนะครับ แต่ก็เกมมันขาดแล้วไงทุกคน4-1แล้วนะเกมขาดกันไปแล้วนะทุกคน คือฝั่งตรงข้ามก็น่าจะท้ออยู่แหละครับถ้าเจออย่างนี้นะ คือพยายามบุกยังไงมันก็ไม่ขึ้นนะ แต่แผนนี้ข้อเสียก็จะกลางมันจะโล่งนะทุกคนถ้าเจอสายต่อบอลตรงกลางก็เราจะเล่นยากนะ คือมันจะโล่งมากๆเลยกองกลางนะ ปกติแผนเมตานี่แบบกองกลางจะเยอะๆนะครับ โอเคแต่วันนี้ก็ได้ลูกทุ่มนะ ค่อยๆเล่นนะคนไม่ต้องรีบมากนะ เพราะว่าเกมเรานำขาดคันนี้นะครับไม่ต้องรีบนะ เดวิดครับ จังหวะนี้ช้าไปหน่อยนะ ถ้าเจอคนดักบอลเป็นนี่คือแบบ คือเล่นยากอะไรแผนนี้นะ แต่ผมจะเปิดอย่างผมไม่สนใจครับทุกคนผมจะเปิดอย่างเดียวครับ ผมจะทำสายเปิดโหม่งให้ถึงซีรีส์ให้ถึง 1,900 ทุกคนเดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับ รอติดตามครับทุกคนฝากกดติดตามด้วยนะ แล้วก็ฝากกด ไลค์ให้ทุกคนด้วยนะครับทุกคนมันจะได้แบบ มีกำลังใจในการทำคลิปต่อนะทุกคนถ้ากดไลค์อย่างเงี้ย โอเคครับจะได้มาแบบบอกแผน เปิดโหม่งต่อนะ มันก็ไม่มีอะไรมากครับเปิดโหม่งก็ สำคัญครับอย่าให้เราโดนนำก่อนนะถ้าโดนนำก่อนนี่ คืออาจจะท้อไปเลยนะ ถ้าโดนเปิดก่อนมาเมื่อไหร่นี่ก็อาจจะเล่นยากขึ้นทุกคนเปเล่เข้าใน จิเบโตซิวาเป็นอีกหนึ่งตัวที่แบบ เก่งเลยนะทุกคน เกมรับดีจัดๆเลยเห็นไหมการช่วยลงมาช่วยเกมรับนะ เซอร์จินโญ่ครับ ดีมาโคแล้วจ่ายมาจากนี้ยังไงหลุดมาแล้วคอตาโกต้าเถอะมาไม่ทันแน่นอนครับจากนี้เปิดมาโอ้โห มาดินี่แหละครับจังหวะนี้ ไม่เป็นไรครับทุกคน เกมมันขาดแล้วครับทุกคนใจเย็นค่อยเล่นไป ดีมาโค เจนิสเวตเข้าเรียงข้างหลังนะมา เดวิดครับอัลฟองโซ ตัวนี้ก็มันเร็วครับทุกคนเร็วแบบข้อดีคือเร็วมากๆเลยอะ แล้วจ่ายมาที่เกเรตเบลโอ้ยเราคู่เรา ยังจะแซะทันนะครับจังหวะนี้นะมา เดวิด จ่ายติดอุ้ยคาตากุต้า ตัวฟรีตัวนั้นก็ยังเก่งทุกคน ผมเห็นคนใช้ตัวฟรียังเยอะกว่าตัวเติมตัวนี้เลยนะผมว่านะ คือแบบโอ้เล่นแบ็กซ้ายก็ได้แบ็กขวาก็ได้นะครับ เอากองหลังยังเล่นยังได้เลย แต่ว่าอาจจะตัวเล็กไปหน่อยครับ แต่ถามว่าเล่นได้ไหมก็เล่นได้นะครับผมพาราโกต้านะ คือมันเก่งจัดแหละร่างแจกฟรีนั้นพี่โคทำมา คือดีมากๆเลยทุกคน โอเค แล้วก็เปลี่ยนโรนัลโดลงมาครับเป็นตัวสำรองนะ เอาให้พี่โดมเรามาเปิดโหม่งเหมือนกันครับทุกคน นี่ก็จะดึงเอ็มบัปเป้ลงมานิดนึงนะ โอเค ไปดูกันต่อครับ โอเคครับ มาดูกันในเกมกันต่อครับจังหวะนี้พาเวลเนดเวดแล้วยกมาให้กับราฟาเอลเลอาเลอาอันเดียเปโลเปโลมาที่เลอาทำชิ่งกันมาแล้วเปเล่กระเด็ดเบลจะจิ้มตรงนี้ก็ไม่ผ่านนะครับ แล้วเราจะสวนขึ้นไปโอเค <laughs> ถือว่าออกไปครับ แกเรตเบลนี่พญาวานอนเจอกับพญากินแล้วนอนครับอย่างยานโคเลอร์ก็สู้ยากนะทุกคนเอ็มบัปเป้เดี๋ยวเราอัลฟองโซครับอัลฟองโซโอ้ยกานาบี้ลูกรักของเราลงมาแล้วเซจินโยเปิดมาให้กับพีโดแล้วก็โอ้โหโขกเข้าไปเรียบร้อยครับผม bullet header ทำงานแล้วครับจังหวะนี้ โอ้เอาจัดเลยนะ ลงมาแป๊บเดียวก็ทำประตูได้เลยครับผมสำหรับคริสเตียโน่ของเรานะครับ บอกเลยว่าเป็นพี่โดที่ร่างที่เก่งที่สุดครับสำหรับคริสเตียโน่นะ เพราะว่าจบสกอร์ได้ทุกรูปแบบครับ การโหม่งการยิงธรรมดานี่คือได้หมดแหละเพราะว่าสกิลให้มาครบเลยนะสองสกิลครับ bullet header ก็สกิลphenomenal finishing นะทุกคนคือแบบท้ายภาคพี่โคปล่อยของครับนาทีที่ 83 นะครับจังหวะนี้เปเล่เน็ตเวทจ่ายมาก็ติดจิบโต้เหมือนเดิมครับ แล้วผมจะสวนขึ้นมา ผมสวนขึ้นมาเซอร์จินโยกานาบี้แล้วโอ้โหไหลทะลุช่องมาเซอร์จินโยครับ ไหลมาให้กับแกนาบี้ครับแกนาบี้ฝืนเปิดเท้าขวาแล้วจังหวะนี้เข้าเหลี่ยมซ้ายนะจังหวะเนี้ยคือเขาถนัดขวาไงทุกคนผมมาเล่นซ้ายก็เป็นอย่างนี้แหละ มาครับอันเดียเปโลจ่ายทะลุช่องมากับเปเล่จังหวะนี้หลุดมาแล้วอาราโคอาราโคโอเค ดักทันครับ ไปแล้วจะหมดเวลาแล้วครับ ไม่น่าทันแล้วครับผมเกมนี้ก็โอเค ทุกคนโอ้โหเกมนี้ก็ชนะไป5ประตูต่อ1แล้วครับ โอ้โห มันจัดครับผมเปิดหัวนี่แบบยันโคเลอร์เปิดจนหัวล้านนะทุกคนคิดดู คือประมาณนึงมันจะหม่งเยอะขนาดไหนครับผมสำหรับยานโคเลอร์ครับ แล้วเราเจอ top 5,000อดีต top 5,000ด้วยไงไม่ใช่หมูหมูครับตอนนี้นะ แต่เขาดักไม่เป็นเองนะครับทุกคนตอนนี้ก็ GG ครับนี่ครับขึ้นมา โอ้โหถือว่าเอาเรื่องนะครับทุกคน rank D1ก็เล่นได้ครับยานโคเลอร์ the back of the king of the Scabian.